สวัสดีนะครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกนิยายเสียงเข้ามารับฟังนิยายวายจากช่องนิยายวายฟังฟินฟินนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้ามารับฟังนิยายวายเรื่องบำบัดรักมาเฟีย วันนี้ขอเสนอเป็นบทที่ ห้าสิบเจ็ด ที่มีชื่อว่า คุณอาคิรา part สองครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้กันด้วยนะครับ กดเอาไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกันให้เยอะๆนะครับในยามที่ต้องตื่นมาในตอนเช้า คนอย่างแมน จะสามารถอิดออดได้อย่างกับสาวน้อยร้อยช่าง ได้ซะที่ไหน ทันทีที่รู้สึกตัว ก็ต้องขยับตัว ลืมตาตื่นขึ้นมาทันที มันถึงจะถูก มือขวา นักฆ่าของมาเฟีย สามคำนี้คือคำอธิบายที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคนอย่างเขาได้ดีที่สุด แต่ทว่า เอ๊ะ ทำไมถึงขยับไม่ได้เนี่ย ปฏิกิริยาทันทีที่รู้สึกตัวว่าขยับตัวไม่ได้ คือการยิ่งต้องออกแรงดิ้นรนให้มากขึ้นไปอีก ยิ่งดิ้นก็ยิ่งแน่น นั่นคือแสดงว่าคู่ต่อสู้ไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ มึงเป็นใครวะ อืม อืม ทันทีที่พูดจบก็พบว่ามีกล้ามแขนแกร่งวาดมาโอบรัดเข้าที่ร่างกายของเขาทันที เจ้าของร่างกายกำยำล่ำสันนั้นมีใบหน้าที่บ่งบอกว่าเพิ่งถูกทุบตีทำร้ายมา แต่ทว่าไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟังเลย คุณ นี่คุณ อาคิรา ครับผม ขอนอนต่ออีกหน่อย นะครับ จากนั้น กล้ามแขนกำยำ ก็โอบรัดร่างของมือขวาของคุณพารันเอาไว้แน่น ยิ่งกว่าเดิม โดยไม่ตื่น ไม่ลืมตา นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ แมน ตัดสินใจ งับลงไปที่ไหล่หนาของอีกฝ่ายจนเต็มแรง โอ้ โอ๊ยแมน ผมเจ็บนะ โอ้เจ็บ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  ใครให้คุณจับผมมัด แก้มัดผมเดี๋ยวนี้ ก็ผมกลัวคุณหนีไปอีก ถ้าไม่อยากให้ผมหนีไป ก็ช่วยเล่าเรื่องรอยช้ำพวกนี้ที่อยู่บนหน้าของคุณแล้วก็ตามตัวด้วย ให้ผมฟังเลย ว่าใคร เป็นคนทำ คุณพ่อ อาคิราเงียบไปนานกว่าจะตอบคำถามนั้น แล้วมันก็ทำให้แมน ถึงกับขนลุกซู่ ตอนที่ได้ยินคำตอบ เป็นอย่างที่เจ้านายของเขาเดาเอาไว้แล้วไม่มีผิด ว่าฝ่ายนั้น ต้องเป็นคุณพ่อ ที่ชอบทำร้ายร่างกายของลูกชายมาตั้งแต่เด็ก เพียงแค่ ยังไม่แน่ใจ และยังไม่มีหลักฐาน ถ้าเขาทำให้อาคิรายอมร่วมมือกับพารันได้แล้วก็ จะต้องช่วยหมาจรจัดตัวนี้เอาไว้ได้แน่ๆ คุณจะยอมร่วมมือกับเจ้านายของผมไหม ตอบผมมาแค่คำเดียว อาคิรา งั้นคุณก็ต้องตอบผมมาแค่คำเดียว ผมขอเป็นหมาของคุณได้ไหม ฮะ จากนั้นยังไม่ทันที่แมน จะทันได้ตอบอะไร เขาก็โดนไอ้หมาบ้าตัวนี้ ขย่ำจนจมเขี้ยวไปจนหลาย ต่อหลายครั้งเลย คืนนั้นทั้งคืนแมนถูกอีกฝ่ายถามว่า ผมขอเป็นหมาของคุณได้ไหมซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งเขาหลับไปกลางอากาศ จากนั้นพอตื่นลืมตาขึ้นมาอีกที คนที่เป็นฝ่ายจากไปก่อน กลับเป็นเจ้าของร่างหนา หนำซ้ำยัง จากไปโดย ไม่ร่ำลาสักคำอีกด้วย เอาเถอะ จากไปแล้วก็ดีเหมือนกัน แมนเองก็จะได้มีโอกาสเข้าไปรายงานข้อมูลล่าสุดที่ได้รู้มาต่อพารัน แล้วก็รอรับฟังคำสั่งต่อไป เป็นอย่างที่เจ้านายคาดการเอาไว้จริงๆด้วยครับ อืม แต่ไอ้หมอนี่สารเลวกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีก คงหวงสมบัติของตัวเองมากเลยสินะ คนหวงสมบัติอย่างเขา เซ็นมอบมรดกทุกอย่างให้กับลูกชายเพียงคนเดียว ที่อุปโลกขึ้นมาเองทั้งหมด โดยที่ไม่ได้รักใคร่ใยดี ทำไมถึงกล้าทำ ต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างแน่ เจ้านายจะให้ผมทำยังไงต่อไปครับ ตามเขาไป ฉันอยากรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน นายหมายถึงจะให้ผมแกะรอยเขาเหรอครับ ใช่ งั้นผมจะรีบไปทำตามคำสั่งเดี๋ยวนี้เลยครับ แมนเดี๋ยว ครับนาย เตรียมอาวุธให้พร้อม แล้วส่ง location มาให้มานพด้วย เดี๋ยวฉันจะให้เขาตามไปสมทบ รับทราบครับนายจำได้ว่าครั้งล่าสุดที่ได้ยินคำสั่งแบบนี้ สถานที่แห่งหนึ่งนั้น ที่ได้รับมอบหมายให้ไป เป็นสถานที่ที่อันตรายสุดๆเลยก็ว่าได้ ในครั้งนั้น เขากับพี่ชาย เกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยทีเดียว สถานที่ที่เงียบสงัด บรรยากาศที่ทั้งหนาวเย็นและชื้นแฉะ แมนคิดไม่ออกเลยว่าจะเป็นสถานที่แบบนี้ ที่ไอ้ผู้ชายที่กกกอดอยู่กับเขามาตลอดทั้งคืนทั้งวัน จะมาอยู่ที่แบบนี้ ที่นี่นะนะ หลังจากที่แกะรอยตามอีกฝ่ายมาได้แล้ว เขาก็รีบตรงดิ่งมาถึงที่แห่งนี้เลยในทันที มันไม่เกี่ยวอะไรกับแมน อย่ามายุ่งกับคนของผม เพราะมันเลยทำให้แกกล้าขึ้นเสียงดังใส่ฉันเชียวเหรอ ฮะ คุณพ่อครับ ได้โปรด เพราะแกมันดื้อด้าน ไม่เชื่อฟังฉัน ฉันถึงต้องใช้ไม้นี้กับแกไงล่ะ คุณพ่อ คุณพ่อครับ อย่าครับ คุณพ่อ อย่าทิ้งผมไป ฉันจะให้มันอยู่กับแก ให้มันช่วยสั่งสอนแก แกจะได้ไม่กล้าขัดคำสั่งของฉันอีก ไม่ ไม่นะครับคุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อครับ เอามันออกไปด้วยสิครับ <laughs> หมาพวกนี้มันก็เป็นหมาจรจัดที่กำลังหิวโหย เหมือนกันกับตอนที่แกมาอยู่ที่นี่ครั้งแรกไงล่ะ อยู่กับมัน ไปเถอะนะ ไม่ครับ ผมจะเชื่อฟังคำสั่งของคุณพ่อ ผมจะไม่ดื้อแล้วครับ คุณพ่อ คุณพ่อ ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยครับ ช่วยผมด้วย คุณพ่อครับอย่าไป อย่าไปครับ พ่อครับ พ่อ ช่วยผมด้วย คุณพ่อ พ่อครับช่วยด้วย ผมไม่กล้าแล้ว ผมไม่กล้าแล้วครับพ่อ คุณพ่อ เสียงปิดประตูห้องดังก้องก่อนที่ประพันธ์จะขังลูกชายเอาไว้กับสิ่งที่อีกฝ่าย กลัวที่สุดในชีวิต ยังไม่ฟังเสียงร่ำไห้อ้อนวอนร้องขอ ความเมตตาใดๆ ไม่เคยมีให้เห็นเลยสักครั้ง แมนได้ยินเสียงสุนัขเห่าดังก้องอยู่ด้านใน สลับกับเสียงของอากิราร้องไห้ระงม คนเป็นพ่อของอีกฝ่ายอยู่รอฟังเสียงกรีดร้องของลูกชายจนสาแก่ใจ จากนั้นถึงได้สั่งให้คนขับรถพาตัวเอง แล่นรถออกไปจากสถานที่ ที่ราวกับโรงฆ่าสัตว์อย่างเลือดเย็น หลังจากที่แมนแน่ใจว่าสถานที่แห่งนี้เหลือแค่เขาแล้ว จึงได้ตัดสินใจพังประตูเข้าไปด้านในอย่างทุลักทุเล แต่ทว่า ทันทีที่พังประตูเข้าไปได้ มือขวาของเจ้าพ่อมาเฟียอันดับหนึ่งก็ ปัง ไม่ใช่แค่ตัวเดียวเหรอเนี่ย โถ่ย เลือดเย็นชะมัด อากิระ เป็นยังไงบ้าง อากิระ อากิระ แมน แมน เกิดอะไรขึ้น พี่ ฝากด้วย ผมจะตามเข้าไป เดี๋ยวแมน ไม่ต้อง เรื่องนั้น เดี๋ยวเจ้านายจะจัดการเอง เราพาเขาออกไปก่อนเถอะ บอกตรงๆว่าแมน แค้นจนเลือดขึ้นหน้าเลยในตอนนี้ ความโกรธสุดขีดยังไม่เคยเป็นมาก่อน จนเขาต้องสูดหายใจเข้าจนเต็มปอดเพื่อดึงสติตัวเองกลับคืนมา ก่อนที่เขาจะพยุงร่างปวกเปียกของคนที่บาดเจ็บสาหัส ออกไปจากสถานที่แห่งนี้ให้เร็วที่สุด สายระยงระยาง กับเสียงของเครื่องช่วยหายใจ มันบีบหัวใจของคนฟังยิ่งนัก นี่คือครั้งแรกเลยที่รู้สึกเหมือนใจจะขาด เพราะกำลังจะสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิตไป เสียงกรีดร้อง กับเสียงอ้อนวอนละงม ปนกับเสียงร้องไห้ของอากิรา ยังดังก้องอยู่ในหูของเขาไม่ขาดสาย อีกฝ่ายพูดว่า พ่อครับ ผมกลัวแล้ว ช่วยผมด้วย จนกระทั่งเสียงนั้นเงียบหายไป เหลือแค่เสียงขู่คำรามของสุนัขตัวใหญ่ยักษ์สองสามตัว กว่าที่เขาจะพังประตูเข้าไปได้ แล้วยิงขู่ขึ้นฟ้า พวกมันก็ถอยล่าออกไป แล้วเหลือทิ้งไว้เพียงร่างที่หายใจโรยริน จนกระทั่งตอนนี้ เสียงลมหายใจนั้นก็ยังคงโรยรินอยู่ จะทำยังไงดี จะทำยังไงดี <coughs> อากิระ หมอครับ หมอครับ อากิระ ผมอยู่นี่แล้ว คุณได้ยินผมไหม อาคิราปรือตามองเจ้าของน้ำเสียงอ่อนโยนที่กุมมือของเขาอยู่ไม่ยอมปล่อย เพิ่งรู้ว่าตัวเองไม่ได้ฝัน ก็ตอนที่มองหน้าอีกฝ่ายได้ชัดเจนมากขึ้น ใบหน้าของเขาคงปูดบวมจนดูไม่ได้แน่ในตอนนี้ แม้แต่จะขยับปากพูดก็ยังยากลำบาก เป็นยังไงบ้าง แมน ผม ขอเป็นหมาของคุณได้ไหม จำได้ว่าครั้งก่อนอาคิราเอ่ยถามคำถามนี้ออกมา เขายังไม่ได้ตอบ พอรู้สึกตัวขึ้นมาได้ อีกฝ่ายก็เลยถามคำถามนี้ เป็นคำถามแรก แมนได้แต่พยักหน้าทั้งน้ำตาร่วง ไอ้ผู้ชายหน้าหม้อคนนี้ แม้ว่าจะขยับตัวอย่างยากลำบากเพียงใด หรือว่าปากจะขยับพูดไม่ได้ ก็ยังอยากจะพูดคำนี้อยู่อีก บ้าจริง บ้าจริง คุณนี่มันบ้า มันสำคัญนักเหรอ อยากเป็นหมาที่มีเจ้าของหรือไง ฮะ ไอ้บ้าเอ้ย อยากเป็นก็เป็น จบบทที่ห้าสิบเจ็ดลงไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ติดตามลุ้นเอาใจช่วยคุณอากิระกับ น้องแมนของเราด้วยนะครับ ตอนต่อไปนั้นจะเป็นยังไง คู่นี้จะลงเอยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปนิยายเสียงบทต่อไป จากปริยวิทย์จากช่องนิยายวายฟังฟินๆนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ